เมื่อกระบวนการผลิตเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ต้องมีการบันทึกการรับสินค้าสำเร็จรูปจากการผลิตเข้าสต็อก เพื่อทำการเก็บเอาไว้ขายต่อไป แต่การบันทึกเกี่ยวกับต้นทุนนะคะ ในส่วนของการคำนวณต้นทุนจะต้องคำนวณข้างนอกแล้วเอามากรอกในโปรแกรมเอาเองนะคะ วิธีการรับสินค้าสำเร็จรูปจากการผลิต เราจะใช้ที่เมนูสินค้า ข้อที่หนึ่ง รายการประจำวันสินค้า ข้อที่สาม ปรับปรุงยอดสินค้า เราเลือกหัวข้อรับสินค้าสำเร็จรูปจากการผลิต คลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลนะคะ เลขที่เอกสารจะขึ้นต้นเป็น พี ไอ ขอ Enter ข้ามให้โปรแกรมรันให้ วันที่ดิฉันขอเลือกเป็นวันที่ สิบสาม ขอข้ามมาที่ในส่วนของรหัสนะคะ ต้องเลือกเป็นรหัสสินค้าที่เราเอาไปขายแล้วนะคะ ในที่นี้คือสินค้าสำเร็จรูป จัดเก็บเข้าคลัง ศูนย์หนึ่ง เสร็จจำนวนหนึ่งตัว ตัวคูณหนึ่งถูกต้อง ราคาต่อหน่วยตรงส่วนนี้โปรแกรมไม่สามารถเด้งให้ได้นะคะ จะต้องคำนวณด้านนอกแล้วเอามากรอกเอง เกิดจากสูตรการผลิตนะคะ เหมือนที่ได้นำไปเบื้องต้นคือ หกร้อย บวก สี่ร้อย บวกกับ ยี่สิบ เป็น หนึ่งพันยี่สิบ บาท บันทึกข้อมูลนะคะ บิลใบนี้ทำอะไรให้เราบ้างนะคะ ทำให้ได้สองอย่างเท่านั้นคือสต็อกการ์ดเพิ่มขึ้น สินค้าสำเร็จรูปจะเพิ่มขึ้นหนึ่งตัว และอีกอย่างหนึ่งถ้าที่เขาจะทำให้ก็คือการบันทึกบัญชี กดปุ่มดูรายการนะคะ ตรงส่วนนี้สำหรับ Perpetual เท่านั้นที่จะบันทึกนะคะ เดบิตสินค้าสำเร็จรูป เครดิตงานระหว่างทำออก หนึ่งพันยี่สิบ บาท ในที่นี้งานระหว่างทำที่เราเดบิตเอาไว้ หนึ่งพันยี่สิบ โดนเครดิตออก หนึ่งพันยี่สิบ ก็จะเหลือเป็นศูนย์แล้ว